ทำไม
สวัสดีครับ
ทำไมแล้วครับ
วันนี้ จะมาทำปลาราดพริกนะครับ ซอสมะปรางครับ กระทะนะครับร้อนไวมากนะครับ วันนี้ใช้เตาถ่าน น้ำมันหมูนะครับ บวกน้ำมันพืช ทอดปลานะครับทอดปลา อ้าว นั่นเลย รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ วันนี้ใช้ปลาช่อนนะครับผม ให้น้ำมันเดือดสักแป๊บนะครับ ครับ ได้นะครับ ปลาช่อนครับทอดเลยครับ ทอดให้เหลืองเลยนะครับ ครับปลาใกล้จะได้แล้วนะครับ ส่วนประกอบนะครับจะมี พริกกระเทียม ตำนะครับ หอมต้น ซอยนะครับ น้ำล้างครกนะครับ ซอสปรุงรสผสมน้ำมันหอยนะครับ แป้งมัน แป้งข้าวโพดก็ได้ครับ เกลือครับ น้ำตาลครับ เดี๋ยวทอดปลาเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ ครับทอดปลาเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำเครื่องกันนะครับ น้ำมันนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับผม ใส่พริกครับ <coughs> ฉุนหน่อยนะครับ น้ำครับ ล้างครก อ่า ใส่น้ำเปล่านะครับ นี่ครับปลาทอดเสร็จแล้วนะครับ อ้าว เกลือครับหนึ่งช้อนชา อันนี้ ซอสปรุงรสกับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับใส่ลงไป รอให้น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ซอสมะปรางครับ ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ ชิม อ่า ใส่ซอสมะปรางนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับให้ทั่ว ชิมนะครับ มันต้องใส่น้ำปลานะครับน้ำใส่น้ำปลาจะเหม็นคาวใส่เกลืออย่างเดียวครับ อีกทีครับสงสัย อ้าว รอให้น้ำเดือดอีกหน่อย ครับน้ำเดือดแล้วครับ มาชิมอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าจะปรุงอะไรต่อนะครับ
ลูกเดี๋ยวหนูล้างหอยให้เจ๊หน่อยนะ
อืม
หอยนี่หอยนางรม
อีกหน่อยครับซอสมะปราง
ล้างหอยอันนี้ไม่หอยเจ๊ เอาไปเอาไปล้าง ล้างให้สะอาด
ชิมครับ ว่าจะเป็นยังไง น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ครึ่งช้อนชานะครับ เอ๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผิดครับเมื่อกี้ผิดครับพูดผิดครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ อ้าว ได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ แป้งข้าวโพดนะครับ ให้มะนาวมันข้นหน่อยนึงนะครับ ต้องใส่เยอะนะครับ พอคุ้นๆพอนะครับ สุดท้ายครับสุดท้ายชิม
หลังจากนั้นใส่หอมแดงตะไคร้ต้นหอมหมดเลยแล้วเราใส่
อืม ได้แล้วครับ ใส่ ต้นหอมนะครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาช่อนทอดครับ ราดพริก ซอส มะปราง โอเคครับ สวัสดีครับ